แม่ไปนอนแล้วนะ ฝันดีนะครับ
เดี๋ยวครับ จุ๊บพ่อปลาด้วยสิครับ พ่อปลาจะได้นอนหลับฝันดี
โอ๊ยง่วงสุดๆเลยอ่ะ แม่ระดาไปนอนก่อนนะ
เปิดใจดูดูไปละกัน ก็ไม่เห็นเสียหายก็ดูดูไปเหมือนเธอก็ไม่ได้เลวร้ายช่องเจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
จ่อลงตรงไหนมีแต่น้ำเค็มน้ำเค็มหาที่จะกินไม่ได้เลยเนี่ยใจของคนที่คับแคบตีบตันด้วยความตระหนี่ถี่เหนียวด้วยความเห็นแก่ตนมันก็เหมือนน้ำเค็มนั่นแหละเจอกันที่ไหนอาศัยกันไม่ได้มีแต่ตัวเค็ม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 ด้วยกัน แล้วกับโลกนี้แคบเอาถ้าไปทางไหนมีอาศัยกันได้เรามีความจำเป็นเขามีความจำเป็นอันนี้มันยังอาศัยซึ่งกันและกันแม้แต่สัตว์เราเขาก็ยังต้องอาศัยเรา เราเป็นคนแท้ๆทำไมสัตว์โลกอยู่ร่วมกันจะอาศัยกันไม่ได้ถ้าต่างคนต่างปล่อยไว้เขาก็ปล่อยเราก็ปล่อยเมืองไทยนี่จมไปนานแล้วนะจิตใจของเรามันเคย มั่วสุมกับ กิเลสตัณหาซึ่งมันชักจูงไปตลอดเวลาอยู่แล้วมีแต่ความทุกข์ความทรมานธรรมะจะแทรกเข้าไปเรื่องศีลเรื่องทานการกุศลจะแทรกเข้าจิตใจนี่มีน้อยมากน้อยมากเพราะฉะนั้นโลกจึงมีแต่ความทุกข์มาก ยิ่งกว่าความสุขความสุขนั้นมีน้อยมากนะเพราะฉะนั้นจึงบำเพ็ญความสุขให้เกิดที่ใจจากการให้ทานหนึ่งรักษาศีลหนึ่งแล้วการภาวนาอบรมจิตใจของตนให้มีความสงบ
ในที่ทำงาน การทำงานร่วมกันต้องมีน้ำใจ ไม่ใช่เพียงแค่ทำหน้าที่ของตนให้ดี แต่ต้องมองเห็นความเดือดร้อนของผู้อื่น และยื่นมือเข้าไปช่วยอย่างจริงใจ ที่ใดมีความสามัคคี ที่นั่นย่อมมีความสุขความเจริญ โอวาทธรรมของหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการชุมทางดาวทอง ต่อด้วยรายการช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี และละครชุดวิมานมนตาค่ะ